สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวคุณ ท่านอยากสื่อสารอะไรกับคุณในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันนะคะว่า ท่านนะคะอยากจะบอกอะไรกับคุณบ้างนะ เป็นพลังงานรวมนะคะ ดวงของหลายๆคนรวมกันนะ ไม่ได้เจาะจงดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะ ไพ่ใบแรกนะคะ เราได้ท้าววิรุฬหกนะคะ สิ่งแรกนะคะที่ท่านอยากจะบอกกับคุณนั่นก็คือการเรียนรู้นะคะ การศึกษานะ การ เอ่อ เพิ่มเติมนะคะ ศักยภาพของตัวเองนะคะ ไม่ว่าในตอนนี้นะคะ ตัวของคุณน่ะ กำลังศึกษาในด้านใดก็ตามนะคะ ท่านอยากจะบอกว่า มันจะมีบางอย่างเข้ามานะคะ ที่มันเป็นความติดพัน ความติดพันนี้นะคะ มันอาจจะมาจากการที่ตัวของคุณเองยังไม่สามารถที่จะแก้ไขสิ่งต่างๆให้มันเสร็จสิ้นไปในแต่ละขั้นแต่ละตอนได้ อืม ถ้าเป็นเรื่องของการศึกษาเนาะ การพัฒนาตัวเองนะคะ ก็ดูเหมือนกับว่า มันมีขั้นตอนนะคะ ในความคืบหน้าที่มันจะเป็น ระดับขั้นบันไดนะคะ ระดับที่หนึ่ง เมื่อคุณทำสำเร็จแล้ว คุณจะได้ไปต่อในในลำดับที่สอง ก็เปรียบเสมือนการเรียนของเรานะคะ ที่จะมีการเลื่อนลำดับชั้นต่อไปเรื่อยๆ ใช่ไหมคะ แต่ทีนี้มันจะมีสิ่งที่คุณเองอะค่ะ รู้สึกว่า คุณควบคุมไม่ได้นะคะ มันก็อาจจะมาจากการแข่งขันที่มันสูงขึ้นนะคะ การทำงานนะคะ ที่ต้องมีการแข่งขันกันนะคะ เอ่อ ในเรื่องของการหาลูกค้าอะไรแบบนี้นะ ในการเสนอผลงานนะคะ ก็อาจจะทำให้ตัวของคุณเองน่ะไม่มั่นใจ พอคุณไม่มั่นใจนะคะ มันจึงเกิดสถานการณ์ของ ความหวั่นไหว เพราะบีบอกได้เลยว่าสิ่งที่คุณทำอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเรียน การงาน ครอบครัวนะคะ ความรัก ดูเหมือนมีคนจ้องนะคะ ที่จะทำลายอยู่ ดูเหมือนมีคนหาโอกาสนะคะ หาช่องว่างนะ ถ้ายิ่งช่วงไหนตัวของคุณเองอะค่ะ อยู่ในจังหวะที่อารมณ์แปรปรวน นะคะ อารมณ์ไม่คงที่ คนคนนั้นนะคะ เขาจะเข้ามาในจังหวะนั้น แล้วบีก็มองว่าเปรียบเสมือนคุณอยู่ในที่สว่างแล้วเขาคนนี้อยู่ในที่มืดอะ อืม จะมีคนลักษณะแบบเนี้ยนะคะ เข้ามา แต่ ตัวของคุณเองนะคะ มี มีความสามารถที่หาตัวจับยาก นั่นคือไม่มีใครสามารถที่จะมาแทนที่คุณได้ เวลาคุณทำอะไรอะค่ะ คุณมักจะใส่ความคิดสร้างสรรค์เข้าไปเสมอ เวลาคุณแก้ไขปัญหาอะไรก็ตาม คุณมักที่จะ มองปัญหาค่ะ แบบรอบๆด้าน แต่ทีนี้มันจะมีจุดหนึ่งแหละ ที่ตัวของคุณเองอะขาดความมั่นใจ แล้วเป็นช่องว่างให้คนไม่ดีอะค่ะ แฝงตัวเข้ามานะคะ แต่บีสามารถบอกกับคุณได้ว่า ความสำเร็จ การงานการเงินที่มันจะมั่งคั่งแล้วก็มั่นคงอะค่ะ มันมีอยู่ที่ตัวของคุณนะ อืม โดยเฉพาะใครนะคะที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสารนะคะ การท่องเที่ยว การค้า การขายนะคะ ใช้คำพูดนะคะในการเจรจา ช่วงนี้นะคะจะเป็นช่วงที่คุณสามารถที่จะปิดการขายได้ ปิดจ็อบได้นะคะ การเสนอผลงานได้รับความเชื่อมั่น เพราะฉะนั้นแล้วขอให้คุณจงมั่นใจแม้ว่าจะมีคนคอยจ้องนะคะ ที่จะเข้ามาในจังหวะที่คุณอ่อนแอ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณนะคะจะต้องไม่แสดงความอ่อนแอให้กับ คนภายนอกได้เห็น คุณต้องเก็บอารมณ์นะ อืม ต้องเก็บอารมณ์นะคะ ความรู้สึกอะไรหลายๆอย่างที่มันจะเข้ามาเนี่ย คุณจะต้องเก็บตรงนี้ให้ดีๆเลยค่ะ เพราะ มีคนจับจ้องมองอยู่จริงๆ เหมือนกับไพ่กระสือใบนี้นะ เห็นไหม อ่ะ มีคน มีคนไม่หวังดีแน่นอน ถ้าคุณนะคะ ผิดพลาดบีมบอกได้เลยว่ามีคนคอยที่จะซ้ำเติมแน่นอน อืม อืม มีคนเอาเปรียบคุณจริงๆล่ะ แล้วคนที่เอาเปรียบคุณเนี่ยนะคะ บางครั้งนะคุณก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ด้วย แต่สิ่งหนึ่งนะคะ บีอยากจะบอกกับคุณว่า ตัวของคุณน่ะเป็นคนที่มี อ่า อำนาจวาสนามีบุญมีบารมีเนาะ โดยเฉพาะคนที่เกิดวันพุธกับวันอาทิตย์จากหน้าไพ่ของเราในวันนี้อะนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณเองจะต้องระมัดระวังจริงๆ บางสถานการณ์หลีกเลี่ยงได้ให้หลีกเลี่ยง บางสถานการณ์หลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ ก็เรียกว่าซอฟท์ที่สุดก็แล้วกัน เซฟตัวเองก็แล้วกันนะคะ อืม อย่าไปยอมแลกกับทุกๆอย่างที่มันเข้ามา บางทีคุณต้องประเมินสถานการณ์ด้วยว่ามันคุ้มที่จะแลกไหม มันคุ้มที่จะเสี่ยงไหม เพราะด้วยความที่คุณเนี่ยค่ะ มีพลังงานของพระอาทิตย์ขึ้นมาตรงนี้น่ะ บีก็มั่นใจแหละว่าตัวของคุณเองอ่ะก็ไม่ยอมใครเหมือนกัน แต่ในบางครั้งนะคะ เราอาจต้องใจเย็นแล้วใช้การเจรจาต่อรองกันก่อน ถ้าการเจรจาต่อรองมันยังไม่เป็นผล ถอยออกมาก่อนนะคะ อย่าเพิ่งดำเนินหรือว่าทำอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ ให้รอดูไปก่อน แล้วทุกอย่างนะคะ มันจะลงตัว เวลาจะเดินทางไปไหนมาไหนนะคะ อย่าลืมนะคะ ที่จะไหว้แม่ย่านางนะ อืม เพราะบีอยากเห็นอย่างหนึ่งนะว่า เอ่อ บางครั้งการเดินทางของคุณน่ะ มันค่อนข้างเร่งรีบสำหรับบางคนนะคะ คุณก็อาจจะหุนหันพลันแล่นเนาะ อยากจะให้ถึงเร็วๆอะไรแบบนี้ค่ะ ระมัดระวังได้ให้ระมัดระวังนะคะ นี่คือสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านเตือน อืม บางทีอะค่ะ เราอาจจะต้องหลีกนะคะ เราอาจต้องหลีกนะ บีมองว่ามันเป็น มันเป็นสถานการณ์ที่บางทีอะเราก็ไม่คุ้มนะ ไม่คุ้มที่เราจะเข้าไปนะคะ ไม่คุ้มที่เราจะเสี่ยงจริงๆ เพราะฉะนั้นเราเนี่ยประเมินสถานการณ์ก่อนเนาะ อืม ประเมินสถานการณ์ก่อน เพราะว่ามันมาจาก มัน มันมาจากการที่คุณน่ะยอมมาตลอดนะคะ ยอมมาตลอด มันเลยทำให้ปัญหาเดิมๆน่ะมันกลับมาเกิด เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ถ้าคุณจะแก้ไขปัญหาคุณจะต้องแก้ไขที่ตัวของคุณ คุณเป็นคนยอมให้คนอื่นเข้ามาเอาเปรียบก่อนหน้านี้นะ อ่า เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ไพ่จึงออกมาบอกว่า เมื่อคุณยอมให้คนอื่นเขาเข้ามาเอาเปรียบ ไม่ว่าจะเอาเปรียบจากการทำงาน เอาเปรียบในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองใดๆก็ตาม ถ้าก่อนอันนี้คุณยอมนะคะ ให้คนอื่นเขาเข้ามาเอาเปรียบ ในอนาคตวันข้างหน้า ภายในระยะเวลา แปด วัน แปด สัปดาห์ แปด เดือน ก็จะมีคนเข้ามานะคะ แล้วขอความช่วยเหลือคุณ ขอความช่วยเหลือจากคุณ อืม ไพ่ของความใจร้อนเนี่ย ขึ้นมาทั้งสองใบเลยนะ แล้วก็มีพลังงานของคนเกิดวันอังคารขึ้นมาด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเราเนี่ย สิ่งหนึ่งที่ไพ่ย้ำ นั่นคือปัญหาเดิมๆ ปัญหาเก่าๆ จากคนที่เคยเข้ามาเบียดเบียนคุณจะยังคงเบียดเบียนคุณอยู่ในชีวิตของคุณแบบนี้นะคะ แล้วที่สำคัญคนที่จ้องนะคะ จ้องมองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการขโมยผลงานหรือการจ้องจับผิด คือไพ่น่ะ มันมีไพ่ของการจ้องมองแล้วเป็นไพ่ของการทำร้ายทำลายอะค่ะ ขึ้นมาถึงสองใบ อืม สิ่งนี้นะคะ เป็นสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านย้ำกับคุณมากๆ นะ โดยเฉพาะคนที่เกิดวันพุธ วันอาทิตย์ และวันอังคารนะคะ ระมัดระวังนิดนึงเนาะ เพราะว่าต่อให้เราอะค่ะ จะหวังดีนะคะ กับทุกคนที่เข้ามาในชีวิตของเราเนี่ย ก็ใช่ว่าทุกคนนะคะ เขาจะหวังดีกับเราเนาะ อืม นี่คือสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ท่านอยากจะสื่อสารกับคุณในวันนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูพี่นางฟ้านะคะ สักนิดนึงเนาะว่าพี่นางฟ้านะคะ จะบอกกับเรานะคะว่ายังไงบ้างขอให้คุณนะคะ มีจิตใจที่เข้มแข็งและแข็งแกร่ง อย่าหวั่นไหวกับสิ่งต่างๆที่เข้ามากระทบ ขอให้คุณจงเชื่อมั่นในความสามารถของคุณนะคะ คุณมีดีในตัวเองอยู่แล้ว คุณเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถแล้วสามารถที่จะแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีอะ คุณต้องเชื่อมั่นนะคะ อะไรก็ตามที่คุณรู้สึกว่ามันไม่เป็นธรรมกับคุณนะคะ เอ่อ จากคนที่เข้ามาเอารัดเอาเปรียบ คุณจะต้องรู้จักปฏิเสธ คำถามบางอย่างที่คุณค้างคาใจมานาน แล้วคุณไม่สามารถหาคำตอบจากที่ไหนได้เลย คุณสามารถถามจากเทวดานางฟ้า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวของคุณได้นะคะ คุณลองทำจิตใจของคุณสงบสงบนิ่งๆนะคะ แล้วก็ลองอธิษฐานดูนะ แล้วคุณจะได้รับคำตอบที่คุณต้องการ หากคุณอยากทำอะไรนะคะ คุณสามารถที่จะลงมือทำได้เลยนะคะ ปรับจิตใจของตัวเองจริงๆค่ะ พี่นางฟ้าน่ะย้ำมาในเรื่องของการปรับจิตใจนะคะ ย้ำมาในเรื่องของการทำให้ตัวของคุณเนี่ยค่ะ มีความเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ อ่ะ มาดูราศีกันนะ คนที่เกิดวันเสาร์นะคะ หรือคนที่เกิดวันที่ยี่สิบสี่ คนที่เกิดวันที่ยี่สิบห้า ราศีกรกฎนะคะ หรือคนที่เกิดวันที่สี่ ราศีสิงห์นะคะ หรือคนที่เกิดวันที่ห้า คนที่เกิดวันที่สิบเจ็ดค่ะ ตัวเลขที่เกี่ยวข้องนะคะ ยี่สิบสาม สิบเก้า ห้าสิบ ห้าสิบแปด สี่สิบห้า ค่ะ โอเค ครบเรียบร้อยนะคะ เป็นกำลังใจให้นะ สวัสดีค่ะ เข้าสู่ในช่วงของการแนะนำสีผึ้งและกำไลนะคะ มาเริ่มกันที่กำไลสมปรารถนานะคะ กำไลสมปรารถนานะคะ ทำจากหินหยกพม่าแท้นะคะ ก็จะเสริมในเรื่องของการงานการเงินความรักเมตตานะคะ ผ่านการปลุกเสกมามากกว่า เก้า วาระนะคะ ในกำไลแต่ละเส้นนะคะ ก็จะประกอบด้วยน้ำมันว่านพญาไก่แดงนะคะ แล้วก็ตะกรุดหัวใจมนุษย์นะคะก็จะเด่นในด้านเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์นะคะ มีแต่คนรักคนหลงนะคะ แล้วก็ให้โชคลาภด้วยนะคะ คนขาดคู่จะพบคู่ คนขาดรักจะพบรักนะคะ การงานมีแต่คนรักคนเมตตานะคะ แล้วก็มีในเรื่องของการเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งด้วยนะคะ จะมีรุ่นพิเศษนะ จะเป็นรุ่นไม้กลายเป็นหินนะคะ อันนี้ก็จะเพิ่มในด้านของบารมีนะคะ แคล้วคลาดปลอดภัยเข้ามาด้วยนะคะ ก็จะมีหลายสีนะคะ ให้เราได้เลือกเนาะ ไม่ว่าจะเป็นหยกเขียวหยกขาวไม้กลายเป็นหินหยกน้ำผึ้งนะคะ สีน้ำตาลอ่อนน้ำตาลกลางน้ำตาลเข้มนะคะ หรือว่าหยกเขียวจักรพรรดินะ เราสามารถเลือกได้เลยนะคะ มาต่อกันที่สีผึ้งสมปรารถนานะคะ สีผึ้งสมปรารถนานะ ก็จะเสริมเสน่ห์เมตตามหานิยมนะคะ ใครเห็นใครรักมีแต่คนเอ็นดูช่วยเหลือนะคะตรึงใจผู้อุปถัมภ์นะคะ โชคลาภทำมาค้าขึ้นเจริญรุ่งเรือง รับเงินคล่องมือนะคะ เป็นสีผึ้งที่ผ่านการปลุกเสกแบบดั้งเดิมนะคะ จากปู่เสริฐมากสวัสดิ์นะ ศิษย์หลวงพ่อเคนวัดถ้ำคูหาเขาอีโต้นะคะ สีผึ้งนะคะจะตลับละ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ส่วนกำไลราคาเริ่มต้นที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ถึง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ถ้าใครสนใจสั่งซื้อนะคะคุณสามารถที่จะแอดไลน์นะคะ ตาม ไอ ดี ไลน์ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอด้านขวามือนะคะ มาสอบถามกันได้เลยนะคะ โอเค ฝากสีผึ้งและกำไลด้วยนะคะ